ยามบ่าย บ่าย 3:30ค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากค่ะ ฟ้าใส ปุยเมฆสีขาวสวยมาก ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อาภรณ์ Channel ค่ะ พามาชมบรรยากาศใสๆ ธรรมชาติสวยๆค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากๆ ฝนไม่ตกมาวันที่3แล้วค่ะ เป็นวันที่3แล้วค่ะ ฝนไม่ตก นี่ค่ะ ทุ่งนา ทุ่งนาข้าวกำลังออกรวง สะพรั่งค่ะ ท้องฟ้าก็งดงามตาค่ะ ท้องฟ้าสดใสแล้วก็ปุยเมฆสีขาว สดใสสวยงดงามตามากๆค่ะ ลมพัดใบไม้พลิ้วไหวดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดูมีชีวิตชีวาค่ะคุณผู้ชม ลมพัดเย็นๆค่ะ ลมพัดเย็นๆ ทุ่งนา ทุ่งนาหลังบ้านค่ะ ทุ่งนาหลังบ้าน ลมพัดเย็นๆ สบายตาสบายใจค่ะคุณผู้ชม ท้องฟ้าก็สดใส เนี่ยค่ะ ต้นข้าวก็งามตามากๆค่ะ กำลังออกรวง อีกหน่อยก็ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่มีต้นข้าวรวงข้าวเหลืองอร่ามงามตาค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ Channel ก็พาคุณผู้ชมมารับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอนี้ได้รับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติกลับไปด้วยนะคะ จะได้มีแนวคิดที่ดี แนวคิดที่สร้างสรรค์ แล้วก็มีความสุข สุขตา สุขกาย สุขใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ